ทีนี้ก็ มาคลิปทำร่างกายนะครับ ผมเคยบอกกับ คุณพ่อ น้องเขาไว้ว่าจะทำคลิปทำร่างกายให้ ก็เห็นไซส์ขนาดเด็กแล้ว ดูอายุเด็กแล้วก็ก็จะเป็นการทำร่างกายของเด็กเล็กนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมจะเน้นแค่สี่อย่างก็คือผลัก กระโดด วิ่งแล้วก็ดึง แต่ผมจะไม่ให้เด็กน้อยแบกของหนักๆมาเริ่มต้นจาก วิ่งก่อน วิ่งก็จะมี ในการเล่นบาสเกตบอลเนาะเวลาเราเล่นเวลาเล่นจริงก่อน เราซ้อมเอาไปเล่นจริงก่อน สมมุติว่า ผมเลี้ยงอยู่ ผมชิปออกมาแล้วเนี่ย เวลาผมจะข้าม เนี่ยไอตอนเนี้ยที่ผมจะต้องตั้งท่าเพื่อ explode ตัวเองเพื่อข้ามออกตัว เหมือนอย่างงี้ เดี๋ยวผมทำงี้ เพื่อผมที่จะออกตัวข้ามออกมา ทีนี้ไอตอน explode ตัวนี้แหละ ในการวางขา ตอนที่จะออกตัว โดยปกติแล้วถ้าเป็นไปได้เขาก็จะมีเป็น ยางเป็นยางรถยนต์มา แล้วก็ให้เด็กผูกกับเอว แล้วก็โน้มลงไป ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าเราผมผมก็เป็นสอนPOOTHONผมก็เด็กงี้ โอ้โหก้าวขาแบบนี้ให้เห็นนะ ลักษณะงอขาด้านนี้เกินเก้าสิบองศานิดนึง เพื่อให้มันโดนหน้าขาตรงนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ มันยังไม่โดนหน้าขา ให้ก้มเกินหัวเข่าเกินเก้าสิบองศานิดนึง ขาหลังพร้อมออกตัว แล้วก็แขนนี่ เตรียมตัวที่จะวิ่ง แขนนี่เตรียมตัวที่จะวิ่ง พอเวลาเราอัดตัวเองออกไป พอเราโน้มไปข้างหน้านิดนึง พอเราอัดให้อัดจากขาหลังดันตัวเองไปข้างหน้านิดนึง แล้วขานี่อัดตาม แล้วก็วิ่งออกไป พอวิ่งออกไปเนี่ยไม่ต้องไกล ไปประมาณสักจากเนี่ยวิ่งถึงเส้นสามแต้มก็พอแล้วเราวิ่งผมทำให้ดู ทีนี้อย่างที่สองก็คือเข่าวางไว้ที่ตรงเท้าด้านนี้นะ แล้วก็โน้มไปข้างหน้านิดหนึ่ง เอาระวางหัวเข่าไว้ตรงเท้าตัวนี้แล้ว ขานี้เกินเก้าสิบองศาโน้มมา ยืนเขย่งด้วยปลายเท้านิดนึง แล้วก็แขนก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ เวลาไปเนี่ยให้เอาขาเนี้ย เราซ้อมนะ เอาขาเนี้ยดัน เพื่อลักษณะเหมือนเราเหยียดออกไปอย่างนี้ เหยียดออกไปอย่างนี้ ดันตัวเองวิ่งไป แล้วก็วิ่งอย่างเร็วออกไปให้ถึงสักเส้น สามแต้มก็พอ แล้วก็หยุดไม่ต้องวิ่งไกล เพราะเราต้องการที่จะเอาแรงออกตัว ผมทำให้ดู ท่านี้ก็จะช่วยเรื่องการออกตัวได้ดียิ่งขึ้น ทำแบบPOOTHONก็คือทำได้ทุกวันไม่ต้องใช้อุปกรณ์ เวลาเราออกตัวเนี่ย step ของการออกตัวต่อไปก็คือพอเวลาเราโน้มตัวเนี่ยเวลาเรา explode ขานี้แล้วเนี่ยเราจะต้องดึงขาในส่วนที่เรายืดอยู่เนี่ยให้มันหดกลับมาให้เร็วที่สุด มันจะเป็นลักษณะประมาณออกตัวปุ๊บมันก็จะยกขาขึ้นด้านนี้ขึ้นมาให้เร็ว ปกติที่เราจะเห็นในคลิปวิดีโออื่นๆก็จะเป็นลักษณะการค้ำกำแพงแบบนี้ ค้ำกำแพงนี้แล้วก็เขาจะต้องทำให้ make sure ว่าดึงขาขึ้นมาได้สูงมากพอก็จะมือค้ำกำแพงแล้วก็ดึงพาวพาว พาวพาวอย่างเงี้ยดึงอย่างนี้ใช่ไหม หรือการที่เราจะชักขาได้เร็วเพื่อเป็นการซอยเอาจังหวะเท้าเพื่อข้ามคู่ต่อสู้ในการเล่นบาสเกตบอลหรือการวิ่งแบบลักไก่เพื่อการเล่นแบบวิ่งแบบ top speed ก็ตามมันจะต้องอาศัยกล้ามเนื้อตรงนี้แหละที่ผมบอกในการดึงขาขึ้นมาให้เร็วถ้าเป็นเด็กโต ก็หาขวดสูงหน่อยขวดน้ำกี่ลิตรเนี่ย ขวดน้ำ เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเรียงไปประมาณสี่กลวยเป็นขั้นต่ำ สี่ถึงห้า กลวยไม่ต้องทำเยอะเพราะเราจะทำไปแล้วก็ทำกลับ อันนี้คือเด็กโตนะเด็กเล็กนะเด็กเล็กก็จะทำเนี่ยขวดเนี่ย จากคุณพ่อก็ให้น้องเขา ใช้ขวดเจ็ดร้อยห้าสิบนี้ก็ได้วางสองเท้าเขานะ ผู้ใหญ่ใช่ไหมของผมแต่ถ้าเป็นเด็กผมจะวางชิดหน่อยเห็นปะ เห็นไหมมันจะเข้ามาหน่อยมันตามสรีระของเด็ก ซ้อมก็คือขยับไปด้านนี้ก็คือยกขานี้ อ่ะดูนะ หนึ่งสองสาม เผาเผายกไว้เผาเผายกไว้เผาเผา make sure ว่า ยกขาขึ้นมา ไม่ใช่เป็นการถีบลงไปอย่างเดียวนะ การข้ามไปเนี่ย ลักษณะของการข้ามให้ดึงขาขึ้นมายกสูงสูงสูงให้เร็วให้ให้ชันสูงขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยก็ให้ขนานหรือสูงกว่าเท่านั้นนะครับผม เพื่อมันจะได้ฝึกได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ดึงนี้ ไป เผาเผาไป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 อย่างนี้ เราเราไม่ต้องทำเร็วมากนะ ก็คือ ตอนเราทำนี่ก็คือเราเน้น เพื่อดึง เพื่อเราทำเราเน้นเน้นเราไม่ต้องทำให้มันเร็วมาก ถ้าซ้อมเอา speed อ่ะมันจะเป็น cone มันจะเป็น cone mark แบบนี้ ให้เข้าใจว่าซ้อมคนละแบบกันนี่ถ้าเป็น cone mark เป็นรองเท้าใช่ไหม มันจะไปแบบนี้เลย เบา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 มันจะไปด้านข้างไปแล้วก็สลับกับยกเข่าเข่าด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนมายกเข่าด้านนี้ไปไป ต่อมาก็จะเป็นการสไลด์ข้างสไลด์ข้างก็คือ เราต้องการที่จะเราเอามือประสานกันไว้ตรงหน้าอกนะครับเหมือนเราถือลูกบาสไว้แบบนี้ก็ได้ ไว้ตรงตรงหน้าอก เสร็จปุ๊บเวลาเราดันตัวออกไปนี่อันนี้เราต้องการทำกล้ามเนื้อก่อนนะครับยังไม่เอา speed นะให้เราโดดไปให้ไกลที่สุด โดดไปให้ไกลที่สุด เทคนิคเทคนิคก็คือ เวลาก่อนเราจะดันออกไปนี่ปลายเท้านี่ ทำสี่สิบห้าหรือปลายเท้านี่ ชี้ออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับผมชี้ไปสี่สิบห้าอย่าถึงกับบิดส้นไปแบบนี้นะ ปลายเท้าชี้ออกไปด้านข้างไม่ได้ไปประมาณสักสี่สิบห้าองศาเฉียงสี่สิบห้าองศาทีนี้ ตอนเราถือลูกบอลไว้แบบนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราไปเรายกขาข้างนี้ไว้ก่อน ยกขาข้างนี้ไว้นิดหนึ่งแล้วค่อยดันออกไป มันก็จะโดนกล้ามเนื้อด้านข้างเพื่อสร้างแรงสไลด์ ก็ทำไปทั้งซ้ายและขวา ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกัน ยกขึ้นมาแล้วก็โดดออกไป โดดออกไปพยายามฟิกขาไว้อย่าให้มันมายืนแบบนี้นะ ให้มันลงมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยตลอด ให้มันลงมาให้มันเป็นแบบนี้ตลอดเนี่ย ดันปุ๊บให้มันลงมาอย่างนี้ตลอด นะครับผม ทำแบบนี้ อาจจะไปถึงเส้นสามแต้มแล้วก็กลับไปกลับนับหนึ่งเอาสัก ห้ารอบก็ได้หรือสิบรอบก็ได้นะครับผมกลับมา ขวาแตะเส้น ซ้ายแตะเส้น ขวาแตะเส้น ซ้ายแตะเส้นมันลื่นนะสนามที่นี่ แล้วกัน เวลาไปนี่ ขวา ขวา แตะขวา มันลื่นตรงนี้ แตะขวานี่ ทำสามกลวย ก็คือ เราเริ่มต้นตรงกลาง ก็ตั้งประมาณ ด้านละสามเก้าหนึ่งสองสามเก้า ทีนี้เวลาเราไป ให้เราขยับหนึ่งสองนะดูนะ ขยับหนึ่งสองให้มาถึงนี้หนึ่งสอง ถึงนี้หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง พยายามทำแบบนี้เราทำหนึ่งสองเราต้องการเอากระชับ เพื่อเอาไว้ป้องกัน ถ้าเป็นเด็กน้อยถ้าเป็นโค้ชที่ผม ที่เราที่เราเห็นที่เราเห็นใน YouTube ก็จะมีชี้ไปด้านนี้ เด็กน้อยก็ตึ๊ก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 พออยู่ๆโค้ชก็เปลี่ยนมือไปด้านนู้นเด็กน้อยก็จะ หยุดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนกระทันหันเนี่ยเอาไว้ฝึกแบบนี้ พอเป็นระดับเลเวลที่สูงขึ้นก็จะเอาคนมายืนแล้วเราให้เราไพล่หลัง แล้วจะแล้วก็เหมือนกันอ่ะรอดูซ้ายขวาแต่ไม่ได้ดูสัญญาณมือ แต่จะดูว่าคนข้างหน้าขยับ ข้างหน้าขยับ ข้างหน้าขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วเพราะฉะนั้นตอนไปปูพื้นฐานอันนี้แหละที่ป้องกัน กระชากก็คือให้ทำสองทีไป แล้วก็กลับ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ให้ไปทำแบบนี้มาให้มันได้หนึ่งสองแล้วลงพอดี เพราะว่าเราจะฟิกหัวเข่าให้ไป ให้มันกลางอยู่ตรงนี้เสมอเพื่อให้วางหนึ่งสองได้ แล้วก็ถีบตัวเองจากตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราป้องกันเราขาเราอยู่แคบเกินไป บางทีมันไม่ได้พื้นที่ ด้านข้าง แต่ไม่ใช่ไปยืนกว้างแบบนี้ กว้างล้ำแนวดิ่ง เนี่ยออกแบบฟาวเวลาเขาวิ่ง เท่าหัวไหล่ ใช้ตั้งหนึ่งสอง ขาเฮ้ยมึงวิ่งมานี่ กูสไลด์จากแบบนี้ ไม่ใช่ป้องกัน ฟาวนี่สรุปมาที่ผมทำให้ดูแล้วไปทำ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง เนี่ยคือหนึ่ง เริ่มต้นใหม่กันไปด้านนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง ให้นับสอง เอาแบบนี้สิบรอบ ทีนี้ก็ลักษณะของการทำ balance เนาะ เวลาเราย่อดูย่อเราย่อลงไปแบบนี้ ขานี่อาจจะงอไปข้างหลังหรือมองมาข้างหน้าแล้วแต่ถนัดแต่เป็นไปได้ผมอยากให้งอไปข้างหลังเพราะมันจะทำให้กล้ามเนื้อที่เราย่อ แต่เนี่ยมันตึงกว่าเราต้องการให้เราจะสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้เราเลี้ยงบาสสองบอล ให้เราเลี้ยงสองมืออย่างนี้ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอย่ามองบอล แล้วทีเนี้ยก็ประคองตัวเอง อ่าถ้าคนไหนมีบาสบอลเดียวถ้ามีถ้ามีบอลเดียวให้ให้เลี้ยงมือด้านนอกนะถ้าเป็นPOOTHONถ้าไม่ใช่เด็กในเมืองมีบอลเดียว ให้เลี้ยงมือเนี้ยถ้าอยู่ขานี้ให้เลี้ยงมือนี้ อ่าถ้าขาด้านนี้ ให้เลี้ยงมือนี้ เหมือนเดิมย่อลงไปอย่ายืนยืนขาตึงแบบนี้ ย่อลงไป งอพับ ขาไปข้างหลัง ก็ส่งบอลอัดผนัง แล้วรับบอลส่งบอลอัดผนังแล้วก็รับบอล ส่งบอล ส่งไปอาจจะส่งแรงๆหน่อยก็ได้ ไกลๆหน่อยก็ได้ ถ้าคนไหนไม่มีตะแกรงแบบนี้ก็ส่งเอาลูกเทนนิสก็ได้เอาลูกเทนนิสโยนไป แล้วก็รับบอล ถ้าเวลาโยนลูกเทนนิสหรือโยนลูกบอลถ้าโยนลูกลูกเทนนิสที่ไม่ใช่ลูกบาส ให้เกี่ยวขานี้แล้วโยนมือนี้ ถ้าอยู่ด้านนี้ให้โยนมือนี้ โยน ให้มันเด้งกลับมาถ้าเป็นลูกถ้าถ้าเกิดว่าเป็นใน ถ้าเป็นลูกเทนนิสถ้าโยนอัดผนังก็จะยืนไกลหน่อย แล้วก็พยายามโยนให้ตรง ฝึกแบบนี้ เราก็ปกติ เราก็จะ explode ขานี้เนาะเพื่อดันเตียงขึ้น ท่านี้จำเป็นมาก เริ่มต้นจากถ้าเป็นเด็กน้อยก็แค่ยังไม่ต้องให้กระโดด อาจจะมีบาร์จับ แล้วก็ยกโดดยืนขึ้นแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆสักยี่สิบที อ่าซ้ายแล้วขวา ซ้ายแล้วขวาเนาะ แตว เวลายืนนี่ขาให้มันขนานกันอย่าไปยืนแบบนี้แล้วยกขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นให้อยู่ตรงนี้ มันถึงจะโดนหน้าขา นะครับผมอย่าไปยืนไปอย่างนี้บางเห็นบางคนยืนอย่างนี้ เฮ้อสบายเว้ยแขนเด็กดึงแต่เป็นเด็กน้อย นะครับผมถ้าคนไหนไม่มี ไม่มีตัวนี้ไม่มีแป้นบาสที่มันมีแบบนี้ อย่าไปต้องไปจับ ยืนเฉยๆแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นแบบนี้ ขาตัวนี้ไม่ต้องส่งแรงถ่วงถ่วงไว้ ยืดตึงๆแล้วก็ลง ทางนี้ไปเรื่อยยี่สิบครั้งซ้ายและขวา พอโตขึ้นมาหน่อย ก็กระโดด กระโดดปุ๊บไปยืนแล้วค่อยๆปล่อยลงเวลาปล่อยลงปล่อยให้ช้า โดดให้เร็วปึ้งปล่อยลงปล่อยให้ช้า โดดลงปุ๊บพอขามายืนปุ๊บเราปล่อยช้าๆลงมา โดดให้เร็วเราปล่อยให้ช้าลงมา ยี่สิบซ้ายและขวา ทีนี้ก็มากระโดด คุณพ่อก็ให้ยืนชิดหน่อยอย่าเดินห่างมาก นะครับผมมันมันไม่ใช่ท่ากระโดดไปข้างหน้า เรายังไม่เอาท่ากระโดดไปข้างหน้า เรากระโดดอยู่กับที่ ย่อขาลงไปปุ๊บทีนี้เอาใช้หน้าขานี่กระโดดนะครับข้อเท้าเราฝึกสปริงมาแล้วถือลูกบอล ไว้ตรงหน้าอกนะครับ โดดชิดให้ชิดดอแล้วก็โดดขึ้นไป ก็คือเอ่อถ้าเป็นเด็กน้อย เราต้องการฟิกซ์ให้ รู้ความสูงความสูงนี่ก็คืออยากให้กระโดดอยู่ประมาณระดับหัวเข่าของเด็กน้อยนะครับผม หาหาจะเป็นถ้าเป็นห่วงยางเอ้ถ้าเป็นยางล้อรถก็เป็นยางล้อรถพวกสิบล้อก็ได้ ขั้นเดียว ก็ให้กระโดดขึ้นความสูงประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเด็กโตก็สองยางล้อรถไปเลยตัวเล็กๆเลยบ่ออาจจะสูงประมาณสักสูงกว่าข้อเท้านิดนึง ประมาณสักยี่สิบเซน สิบห้าถึงยี่สิบเซนค่อยๆเพิ่มความสูงไปเรื่อยๆนะครับผม ซีรีส์นี้มีแบบนี้ย้อนนะหนึ่ง โดดสองขา ขึ้นไปยืน สอง โดดขาเดียวขึ้นไปยืนสองขา โดดขาเดียว ขึ้นไปยืนขาเดียว ต่อไปโดดสองขา ขึ้นไปยืนสองขา โดดขาเดียวขึ้นไปยืนสองขา ยกบอลช่วยด้วย แล้วก็อย่าลืมย่อขาไว้ตลอดก่อนกระโดด ย่อขาไว้แล้วค่อยกระโดดนะครับผม